Somehow I hate to see you lie, lie. I know.
อันนี้พี่เข้มต้องบอกว่า พี่เข้มแอบมาฟาร์มแล้วก็มันขึ้นมาถึงชั้นบนสุดนะครับของ Patch Domain นะครับ ดังนั้นคลิป part นี้นะครับ เราจะเล่นใน Patch Domain กันนะครับ คุณอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมะลิวัฒน์นะครับ ประจำช่องเข้มมะลิวัฒน์ และเกมที่เรากำลังเล่นกันอยู่นะครับ เป็นเกม Digimon World ภาค 2 นะครับ กดกับดักแป๊บหนึ่งนะครับ อารมณ์ก็ประมาณเป็นเกม dungeon ประมาณนี้นะครับ แล้วพี่เข้มก็เล่นแบบ เล่นเพลินมากเลยนะครับ <laughs> คือหลายคนอาจจะไม่ชอบนะเกมแนวนี้ แต่พี่เข้มรู้สึกว่า พี่เข้มชอบมันว่ะพี่เข้มก็เลยเล่นนะครับ แล้วก็เนี่ยก็คือฟาร์มเพลินนะครับ แอบมาดู dungeon ใหม่ ปรากฏว่าเดินไปเดินมามาถึงชั้นบอสนะครับ ผนังห้องมันก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ ผนังห้องมันก็จะเป็นสีแบบเขียวๆอย่างนี้นะครับ และ part นี้ก็เป็น part ที่เราต้องมารวบรวมแหวนทั้ง3วงนะครับ เพื่อที่จะเอามา ส่งพลังงานเปิด dungeon ใหม่นะครับ ตามภารกิจของ ดิจิมอน <laughs> เป็นอะไรที่น่าลุ้นมากนะครับ เนื้อเรื่องตอนนี้ พี่เข้มว่าพี่เข้มมาถึงครึ่งเกมแล้วล่ะนะ พอดิจิมอนที่พี่เข้มใช้นี่ก็ น่าจะเป็นร่างแบบเกือบๆสุดยอดกันแล้วทั้งนั้นนะ แต่ถามว่าเกมนี้ฟาร์มโหดไหม ค่อนข้างโหดนะ แต่พี่เข้มไม่ค่อยเบื่อนะ พี่เข้มรู้สึกว่ามันเล่นเพลินๆนะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันช้านะ กว่ามันจะตี กว่ามันจะออกท่า กว่ามันจะอะไรนะครับ ก็คือ ชักช้ามาก ก็เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปของพี่เข้มนะครับ ดูแบบสบายๆนะครับ ถ้าอยากแบบ ดูแบบต้นจนจบเลยก็สามารถทำได้นะครับ หรือว่าอยากจะ กอนะครับ กอไปดูแต่จุดสำคัญสำคัญก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ กอไปกอมาหรือว่าถ้าเกิดว่า ดูไปแป๊บหนึ่งนะครับ ไปทำอย่างอื่น แล้วกลับมาดูต่อก็ยังทำได้อีกเหมือนกันนะครับ สบายๆนะ channel เรา dungeon เนี่ยเราต้องมาเอาแหวนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแหวนเนี่ยจะ drop จากตัวไหนนะครับ ก็คง drop จากบอสนั่นแหละ <laughs> คงไม่ drop จากตัวไหนหรอก แต่บอสเนี่ยเป็นใครนะครับ dungeon นี่รู้สึกว่าที่นี่จะเป็นที่ของพวก ไวรัสนะครับ คือเกมนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันแบ่ง dungeon ชัดเจนนะครับ ไวรัสก็อยู่กับไวรัสนะครับ วัคซีนก็อยู่กับวัคซีน Data ก็อยู่กับ Data แต่จะมีบาง dungeon เท่านั้นนะครับ ที่ ตัว ดิจิมอนมันจะอยู่กันแบบสุ่มๆนะครับ แต่จะไม่ค่อยมีหรอก พี่คิดว่าพี่เข้มต้องเติม MP ให้ดิจิมอนตัวเองเปล่าวะ เหมือน MP มันจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนละกันนะครับ ตัวเดียวในทีมที่มีดูด MP นะครับ ตัว มันชื่ออะไรวะ มันเป็นเมียวติดมอนร่าง4อ่ะ <laughs> ชื่อภาษาญี่ปุ่นชื่ออะไรแวมเดมอนอ่ะเนี่ยมันเป็นร่าง4มีอยู่ตัวเดียวที่สามารถดูด MP ออกมาใช้ได้นะครับ ต้องดูดออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่งั้น เดี๋ยวเราสู้เขาไม่ได้ แต่จริงๆเราพกยาเติม MP มาเยอะเหมือนกันนะ เอาจริงพี่เข้มแอบพกมาเยอะเหมือนกัน คือกลัวใน dungeon ไม่มีใช้นะครับ พี่เข้มอยากจะบอกว่าจริงๆอะก่อนที่จะเข้า dungeon พวกเนี้ย เราควรจะอัปเกรดเครื่องยนต์กลไกนะครับ รถยนต์ของเราให้มันดีซะก่อนนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับ นี่ไงเรามี ยาเอ็มนะครับ เดี๋ยวเราใส่ให้น้องดีกว่านะครับ นี่ใส่ไปเลย เลือดมันเหลือนิดเดียวเองอ่ะ อันนี้ดูด MP ดูดมาเลย เลือดมันเหลือนิดเดียวเองอ่ะ ไม่ต้องใช้ตัวโหดๆจัดการ นี่เป็น dungeon ของไวรัสนะ แต่ดูเหมือนว่าพี่เข้มจะ เล่น Data ไปซะแล้ว2ตัวนะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยผสมนะครับ เผื่อมันกลายเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่ Data นะครับ เผื่อกลายเป็นวัคซีน กลายเป็น ไวรัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อุ้ยแต่จริงๆขนาดเป็น Data มันยังตีแรงนะเนี่ย โอ้ดีอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวโกซูมอนน่ะ มันไม่ใช่โกซูมอนแล้วมันเป็นเมเทโอมอนนะครับ ร่างนี้ ดีจริงๆ อุ้ย มันดักเราขนาดนี้เลยเหรอ มันดักโหดนะเนี่ย อ่ะ ดักก็ดัก ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้ว อย่าไปกลัว พวกเราบุก โอ้ย MP โกซูมอนจะหมด มันใช้อะไรได้บ้างวะเนี่ย MP ก็จะหมด มันมี skill Invisibility ด้วยอะ โกซูมอนพี่เข้มอ่ะไม่รู้ว่ามันได้มาตอนไหนอ่ะ เหมือนมันผสมไปผสมมาแล้ว skill มันก็มาเรื่อยๆนะตอนนี้ skill เต็มมือเต็มไม้ไปหมด เป็นไงยิ้มหวาน ดิจิมอนพี่เข้มยิ้มหวานน่าดูนะครับ เอ้ย ต้องแบบนี้ ตายยัง อุ้ยยังไม่ตายยังรอดกันอยู่ อย่างร้ายอย่างร้าย มันรอดได้ยังไง มันรอดได้ยังไงอย่างร้ายอย่างโหด อ่ะ เราต้องใช้ ทำให้ตายของ ค้างคาวเราแล้ว ถ้าไม่ตายที่ได้มาจากร่างก่อนนะมันตีแรงมากนะครับ นี่กดป้องกันไปนะครับจะได้ฟื้น MP ด้วยนะ ชื่อท่าว่าอะไรกิสลี่วิงเหรอ <laughs> โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมพวกเราบุก จริงๆพี่เข้มกะว่าจะเอาโกซูมอนให้มันเวลแบบ ให้มันอัพจนเปลี่ยนร่างได้นะครับ เวลมัน29นะครับ เล่นไปเล่นมาเพลินมาถึงชั้นนี้นะครับ อยากรู้อยากเห็นไงว่าแต่ละชั้นมันจะมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม่ โดนตีอยู่ดี ไม่เป็นไรตีก็ตีเราสู้ เราสู้เพราะเมื่อกี้เราแอบฟื้น MP มาแล้วนิดนึง เรามีไฟบอลโหด ตีมาเลย คือตั้งใจมาเวลนะไปไปมามาอัดคลิปเฉยเลย <laughs> ไม่ได้นะมันถึงฉากเนื้อเรื่องสำคัญแล้ว เราจะไม่ไปไม่ได้เด็ดขาด คือเดินขึ้นมานี่ก็ไม่ได้หวังจะเอาชนะนะเพราะว่ารถเนี่ยเรายังไม่ได้ไปอัปเกรด part ก่อนนะเพื่อนๆจำได้ไหมเราได้ไอ้ เครื่องตัวถังใหม่มานะครับ เดี๋ยวท้ายคลิป พี่เข้มจะไปประกอบรถนะครับ สรุปคลิปนี้คือเป็นคลิปประกอบรถนะครับ แรงนะเนี่ย skill ของ ไอ้นั่นอะแต่มันเป็นเป้าหมายเดียวแล้วมันสุ่ม skill ของเกรมอนกระดูกอะ โอเคอันนี้ ตานายโจมตีแล้วล่ะ กิสลี่วิง ตีมันเลยกิสลี่วิงเลย นี่ไง ข่าวเกมนี้ระเบิดได้ ระวังนะใครแบบ บ้านอยู่ใกล้ ถ้ำค้างคาว ระวังมันมาระเบิดบ้านนะ โอเคเราจัดการไปได้ยกนึงแล้วนะครับ นี่พวกแก๊งนี้ ไอ้อันนี้จะเจอบอสแล้วหรือยังเนี่ย อ๋อห้องบอสนี่คือมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าอย่างนั้น map มันแปลว่ามันมีให้ออกซ้ายออกขวา แต่ตัวบอสอยู่ตรงกลางนะครับ แหม map สวย มาแล้ว เกรมอนโอละเวง ว้าว แกเป็นใครกันล่ะเนี่ย ที่นี่นะคือ Patch Domain ที่ฉันดูแลอยู่นะฉันคือ อะไรวะ Great Chaos General แม่ทัพ โอละเวง Chaos Black War Greymon โอ้เป็น Black War Greymon โอละเวงครับ ผมชื่อเข้มนะเป็น guard Tamer guard Tamer ฮ่าฮ่าฮ่า so funny funny แปลว่าอะไร น่ารักน่ารักเหรอ ปุนี่ เอามันบอกว่า you are causing problem for คิมสันแกน่ะจะต้องเป็น คนที่สร้างปัญหาให้คิมสันแน่นอน เอาละฉันจะจัดการแกแล้วก็เอาตัวแกน่ะไปส่งให้คิมสันซะ Prayer แปลว่าอะไรนะไอ้นั่นน่ะ อธิษฐาน อธิษฐานได้เลย ฉันเป็นผู้ล่า เป็น Slayer นะระวังให้ดี มันเป็นอะไรอ่ะวัคซีน Data หรือไวรัส ไอ้พวกดำๆนี่พี่เข้มว่าเป็นไวรัสแน่ ไม่น่ารอดนะครับโอ้ยเดี๋ยว เติม M สักหน่อยครับ โอเคเติม M สักหน่อยเดี๋ยวไม่รอดนะครับ ส่วน turn แรกเนี่ยพี่เข้มให้มันตี ด้วย skill Skyzer Arm Omega ทั้ง3ตัวเลยนะครับ skill นี้เลยนะครับ เผื่อตัวไหนตีมิดนะครับมันจะต้องไม่มิดนะครับ <laughs> มันจะมิดไม่ได้นะครับโอ้มันเคาน์เตอร์ว่ะ เอ้ยก็ไม่แรงนะ นี่ไงเห็นไหมมิดจริงด้วย เฮ้ย Invisibility เฮ้ย ไอตัวซ้ายเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเลย เฮ้ยมันทำให้ invisibility อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องใช้ skill แรงๆแล้วต้องใช้ยาแรงและไม่ได้การละเดี๋ยวก่อน ระหว่างนี้นี่เดี๋ยวพี่เข้มดูก่อนมีอะไรให้ใช้ใช้ให้หมดเลยนะครับ อันตรายนะ invisibility เนี่ย เรายิงมันได้ไหมเนี่ย มันมีอะไรยิงได้ไหมเนี่ย เนี่ยตัวซ้ายเนี่ยเอามันก่อนเลยเดี๋ยวมัน invisibility อะไรขึ้นมาอีก เดี๋ยว จริงๆ skill นี้เราก็มีนะ แต่ไม่อยากใช้แล้วอยากแบบ คือพี่เข้มอยากบวกบวกให้มันจบๆไปเลยนะครับ คือ support ก็ไม่เอา เคาน์เตอร์ก็ไม่เล่นนะครับ อ๋อนี่ยิงโดน Z Cannon ยิงโดนนะครับ ตีมัน อ้าวโดน อ้าวโดนได้ยังไงมัน invisibility อยู่ไม่ใช่หรอ นี่นึกว่าจะแรงนะครับ skill counter ของเลโอมอนน่าจะแรงสุดนะครับ invisibility ดีนะ โอเคเรียบร้อยไปตัวหนึ่งแหละ เรียบร้อยไปตัวหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆครับผม เอ้ยนึกว่ามันได้แค่ turn เดียว โอ้มี Giga Destroyer ด้วย น่ารักจังเลยอ่ะ อยากเลี้ยงบ้างจังเลยเกมอนสีดำเนี่ย มาอยู่ทีมพี่เข้มไหม รับรองพี่เข้มดูแลดีนะ นี่ดูแลดีแบบนี้เลยคอยดู เรามาดูกันนะครับว่า turn นี้จะจบไหมนะครับ พี่เข้มต้องจบภายใน turn นี้ให้ได้ นี่เป็น skill ติดตัวมาจาก Imperial Damon นะครับ ส่วนไอ้นี่เคยเป็นวอลเกมอนมาก่อน คือหน้าตาไม่ให้ โอ้ โอ้ ได้แล้ว ชนะแล้ว เฮ้ย พี่เข้มอยากให้มันอยู่ทีมเดียวกันน่ะ ทำยังไงให้แบบได้เลี้ยงเกรมอนสีดำมาบอกพี่เข้มมั่งนะครับ พี่เข้มจะได้แบบไปหามาเลี้ยงนะครับ สรุปแล้วคือตัวหินของพี่เข้มยังไม่สามารถกลายร่างได้นะครับ ไม่เป็นไร เลี้ยงมันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยฟาร์มต่อนะครับ อ่ะ จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ เยี่ยมไปเลย ฉันจัดการเกรมอนโอลเวงได้แล้ว เยี่ยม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  อ๋อ นี่มัน นี่แหละ นี่คือแหวนโอลเวง ใช่ไหม พี่เข้มได้รับ 1 จาก 3 นะครับ เป็นแหวนของแม่ทัพโอลเวงนะครับ มันคือวอลเกรมอนลิง เป็นแหวนวอลเกรมอนนะครับ นี่มันมีทางออกไหมเนี่ย อ๋อมีหีบให้เก็บ เก็บดิ เอาหีบเปล่าอีก <laughs> โอเค ทางขวาคือทางออกนะครับ อ๋อ คือหีบเปล่า คือจริงๆแล้วหีบมันเก็บแหวนอะไรอย่างนี้ แผลอะ ไป เร็วๆเข้า ถอยไป เอาแหวน เราต้องเอาแหวนไปอวดจิจิมอนไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง ไป ตามที่พี่เข้มบอกนะครับ ท้ายคลิปของเรานะครับ เราจะพาตัวละครของเราไปแต่งรถนะครับ ผมพูดเหมือนกับเป็นเกมแนวรถซิ่ง จริงๆไม่ใช่นะ เป็นรถถังที่เดินในดันเจียนนั่นแหละนะครับ อ่ะ เราจะมาที่อาไคบุชิปนะครับ และเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะวาร์ปตัวเองนะครับ กลับไปที่เกาะหลักของเรา เฮ้ย สวัสดีทุกคน พี่เข้มกลับมายังเกาะหลักแล้ว เอาล่ะ เราจะไปดูนะครับ สถานที่แต่งรถก็คงเป็น Digital City ของเรานะครับ ห้องซ้ายนี่เองนะครับ เนี่ยมันก็จะมีการแบบทักทายกับ NPC นะครับ ทักทายทุกรอบนะครับ ไม่รู้จะทักทำไม ขนาดไปเกาะไฟแล้วยังต้องทักกับเทโนมอนอยู่เลยนะครับ เอาละตอนนี้เราได้มาถึงนะครับห้องนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ตัวเครื่องมาจากจิจิมอนแล้วนะครับ เราก็จะคุยกับ อิตาคนนี้นะครับ นี่แหละ เอาละ เอา Adamantium ไปทำอัปเกรด ตอนนี้ สามารถใช้ Dragon Engine ได้แล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้พี่เข้มมาจากอนาคตนะครับ <coughs> ตอนนี้พี่เข้มอัดเนี่ย พี่เข้มก็ เพลียๆนิดนึง ก็เลยไม่ได้อ่านว่าไอ้คนประกอบเครื่องเนี่ยเขาพูดอะไรให้เรานะครับ คือพี่เข้มลองไปย้อนดูคลิปที่ตัวเองอัดไว้นะครับ คือคนประกอบเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าให้เรามี Dragon Engine ก่อนแล้วค่อยกลับมาหาเขานะครับ ปรากฏว่าพี่เข้มมีแต่ Adamantite แต่ไม่ได้เอา Dragon Engine มานะครับ ตอนนี้พี่เข้มกลับมาแล้วนะครับ ลองคุยกับเขาดูนะครับ ว่าเขาจะประกอบเครื่องให้เราไหมนะครับ นี่ไง เชฟเมสโตนะครับเขาบอกว่า เข้มฉันเห็นว่านายนะมี Adamantium Core แก่น Adamantium น่ะ ถ้าหากว่านาย มี Engine เนี่ย ฉันก็จะอัปเกรดได้นะ Engine ที่ถูกต้องน่ะ Digibeetle เนี่ย มันจะแข็งแกร่งขึ้นด้วย การอัปเกรดเป็น Adamantium Body Body ก็คือส่วนช่วงของรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนช่วงลำตัวของรถ จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ body มันคือ body เลย พี่เข้มก็บอกว่าขอบคุณครับwork away ไปเลยนะครับ เชฟก็บอกว่า โอเค เดี๋ยวปล่อยฉันจัดการเอง ฉันจัดการมันเนี่ยใช้เวลามาก I will use Digi Beetle Browser ฉันจะใช้ Digi Beetle Browser เนี่ยแหละ ทำ เขาเรียกว่าอะไร Adamantium Core Get Adamantium Core แล้วก็ modify มันนะ โอเคเขาจะ modify ให้เราแล้วนะครับ ว้าว จริงเหรอเนี่ย โอ้โห Digi Beetle ของผมก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหม เฮ้ย ก็แค่นั่งลงนะ แล้วก็เดี๋ยวฉันทำให้แป๊บเดียวนะ ดูนี่ แล้วก็นี่ ตกแต่งเคลือบด้วย เหล็ก Adamantium เยี่ยมไปเลย โอ้โห ขอบคุณมาก นี่ตอนนี้เราอัปเดต มันจะมีเสียงฟิงค์นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ พี่เข้มก็ ไม่ได้เตรียม Dragon Engine มาให้เขานะครับ ซึ่ง Dragon Engine เนี่ยมันซื้อได้ที่เกาะไฟนะครับ ที่ร้านของ ใครนะ พาตามอนหรืออากุมอน มันจะเป็นร้านแต่งรถของเกาะไฟนะครับ ดังนั้นใครที่แบบว่าเล่นแล้วก็อย่าทำตามพี่เข้มนะครับ อันนี้พี่เข้มมาจากอนาคตก็เลยบอก เดี๋ยวไปรับชมความเด๋อของพี่เข้มกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เลยนะครับ ขอดูสภาพรถหน่อยนะครับ หลังจากอัปเกรดเป็นไงบ้าง อ๋อ นี่รถเราหน้าตาแปลกไปนะครับ แต่ของเรายังไม่ได้แบบไปหาซื้ออะไรดีๆมานะครับ เดี๋ยวขอดูซิว่าที่เนี่ยมันมีขายอะไรอะไรพวกนี้ไหม เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันร้านขายกระสุน ออกเลย นี่มันร้านขายกระสุน นี่ร้านอะไรอยู่ตรงนี้ต่างหาก โอ้ในเมืองไม่มีอะไรใหม่ๆเลยนะครับ โอเค งั้น เราไปนอกเมืองกันนะครับ รู้สึกเมืองเราล้าหลังอะ ขนาดเกาะไฟยังมีของดีๆให้ใช้อะ เมืองเราไม่มีอะไรเลย อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาที่ Device Dome กันนะครับ ไหนขอดูหน่อยซิ มีอุปกรณ์แต่งรถอะไรมาใหม่บ้าง เอ้ย อุปกรณ์แต่งรถขายที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ขายที่นี่ถูกแล้ว ถูกแล้ว อ่ะ คนนี้คือคนขายชิ้นส่วนนะครับ โอ้ยนี่ไงมี Dragon Engine โอ้ มันจะมี HP เยอะขึ้นนะครับ โอเค ติดตั้งซื้อ Dragon Engine ไปชิ้นหนึ่งนะครับ แหม รู้สึกใช้ตังค์เยอะเนี่ย พวกที่เหลือไม่มีอะไรละ ไปเราไปติดตั้ง Dragon Engine กัน มาแล้วมาติดตั้ง Dragon Engine หน่อย เอา Dragon อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ลืมไป พี่เข้มไม่ได้เอาชิ้นส่วนมาใส่ในกระเป๋านะครับ มันต้องกด transfer นะครับ item เอา item จากเซิร์ฟเวอร์ออกมาใช้นะครับ นี่คือ Dragon Engine นะครับ ต้องเอามาไว้ในกระเป๋าก่อนนะครับ คือเกมนี้จะมีความยุ่งยาก มีความลำบากตรงนี้นี่เองนะครับ อ้าว กดถูกอันเปล่าวะเนี่ย ถูกแล้วมั้ง ลองอัปเกรดดูนะครับ นี่ไง Dragon Engine นะครับ โห ตังค์พี่เข้มลดเลย ลดไปเยอะมาก พี่เข้มขาดอุปกรณ์ชิ้นไหนยังไม่ได้ติดตั้งเนี่ย คืองงตัวเอง ชิ้นนี้มันทำอะไรได้เนี่ย ฮะ งง งงอ่ะ เดี๋ยวลองไปดูดิ พี่เข้มขาดชิ้นไหนยังไม่ได้ติดตั้ง อันนี้หรือเปล่า เอา ORC Cannon หรือเปล่า ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองซื้อไปดูนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องทดลองนะครับ พี่เข้มเหมือนยังไม่ได้ติดตั้งไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า RC Cannon เนี่ยนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ เราต้อง transfer ไอเทมออกจากกระเป๋านะครับ เอ้ย transfer จากเซิร์ฟเวอร์มายังกระเป๋านะครับ ลองติดตั้งดูนะครับ นี่ต้องใช้ Dragon Engine นะครับ เออใช่แล้วแหละ RC Cannon เรายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ อัปเกรดซิ RC Cannon เนี่ย อัพได้กี่ part โอเคเรียบร้อยนะครับ รถถังของเราติดตั้งของครบทุกชิ้นแล้วนะครับ เอ๊ะแต่ว่าถังน้ำมันเนี่ยมันยังไม่ดีนะ มันยังไม่ได้เอาอะไรใหม่ๆมาขายหรอ เดี๋ยวไปดูที่เกาะไฟอีกทีหนึ่งนะครับ เอางี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยว part หน้าเราไปดูกันที่เกาะไฟนะครับ เราไปดูก่อนลง dungeon เลยก็ได้นะ โอเคนะครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พี่เข้มก็ได้จัดการนะครับ ไอ้แม่ทัพอลเวงไปได้คนหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือวอลเกมอนอลเวงนะครับ พี่เข้มแปลถูกไหม Chaos แปลว่าอลเวงใช่ไหมเออถูกต้องแล้วล่ะ <laughs> โอเคนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามผลงานของพี่เข้มนะครับ Subscribe และแชร์ได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ part หน้านะครับ part หน้าเราก็คงจะไปแถวๆนี้แหละ ไม่ Mega ก็ Data Domain นะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีด้วยครับ